สองโตเนาะ
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแขก LIFESTYLE วิถีไทบ้าน
เพื่อนตัวที่สอง
นี่คือความงามของธรรมชาติ ฝนตกยามแลง แล้วกะอีกฝั่งหนึ่งสะท้อนกับแสงแดด
ลงง่ายนั่นแหละเนาะเว้ย
เฮาคอยไป เฮาแนมไปนี่คือแบบว่ามันลงอยู่ในบ่อนนี้น่ะ เห็นบ่
กะลงอีหลีนี่น่ะ
มันลงในนี่เห็นบ่
นี่เด้ เบิ่งกกไม้ต่างโลด เห็นบ่
เพราะว่าเฮาแนมไปเห็นสีต้นไม้มันต่างเนาะ
เพราะว่าสีกกไม้มัน
งาม งาม งาม
นำไปบ่คือจะคือข้อขา
อันนี้คือปรากฏการณ์ของธรรมชาติ
เอิ้นอำลา
บ่ได้อัพคลิปลงโดนเนาะ นี่คือเหตุผลที่บ่ได้อัพคลิปลงก็ย้อนว่าคาเก็บข้าว
น้ำขึ้นไวๆแท้ แม่น มันขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้น้ำกำลังสิมา อันนี้คือพายุลูกสุดท้าย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิสุดท้ายบ่เนาะ นี่คือน้ำห้วย น้ำห้วยกำลังสิขึ้นมาท่วมข้าว <laughs> เว้ายากขนาด เบิ่งสภาพเฮ็ดนาปีนี้ ลำบากขนาด อันนี้ข้าวเด้ <laughs> ข้าวเก็บขึ้นมาแต่ไฮ่นาพุ้นแหละ เก็บขึ้นมา มาตากอยู่เทิงเถียง เบิ่งเอาเนาะ อันนี้ก็สิบันทึกไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง เพิ่นว่าแต่เกิดมาก็ยังบ่เคยพบเคยพ้อสภาพอากาศแบบนี้ บ่หนักหน่วงขนาดนี้ พายุก็สิบ่มาซ้อนขนาดนี้ ปีนี้โลดโหดร้ายขนาด พากันป้านนี่ไว้นี่ บ่ให้น้ำไหลเข้าไปบ่อนที่เวียนข้าว ถมขอบมันไว้ ก็ต้องขอโทษนำหลายๆเนาะ FC ทุกคนที่ว่าบ่ได้อัพคลิปอิหยังลง ก็นี่ละเหตุผลที่ห่างหายไปก็สิประมาณนี้แหละ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะ ปีนี้มันก็ค่อนข้างสิยุ่งยาก ฝนฟ้าบ่อำนวยความสะดวกให้ มันก็เลย เด้นี่ ขึ้นมาไวขนาด ตอนนี้น้ำห้วยสิขึ้นมาฮอดบ่อนเก็บข้าวเลย
เฮ็ดจั่งใดน้อ ปานขึ้นอีก
สภาพอากาศตอนนี้ก็ยังบ่มีท่าทีสิว่าสิหยุด ยังมืดครึ้มมาตลอด
คันมันไหลมานี่เพียงนี่นะแข่งแถวนี้
แถวนี้
เบิดเลย
เพียงหน้าแข้งแถวนี้ นี่ละเฮ็ดนาปีนี้กะจักได้เสร็จละ
ขึ้นมาไกล ขึ้นมาไกล
ขึ้นมาไวได้ นะ บ่อนนั้นสักหลักไว้นี่ นี่ นี่
ກາຍແລ້ວເນາະ ຝົນ
ກາຍບໍ່
ກายแล้ว น้ำยังมาอยู่
ขึ้นหน่อยหนึ่ง
ปานลัดคือเก่าแล้ว มา
ปานมันก็มาป้องนะ
บ่จักแนว
บ่จักแนวเฮ็ดแหละ บ่มีไผห้ามได้เนาะ มื้อนี้ก็ฮุบข้าวเบิดมื้อ มื้อนี้ก็ฮุบขึ้นมามัด มัด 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 เป็นกำ เป็นกำ แล้วขึ้นมาใส่ตามนี่แหละ ปีนี้ผลกระทบหนักหน่วง หนักหน่วงกว่าทุกปี ปีกายนี่ท่วมใหญ่ แต่ว่าท่วมตอนยังบ่ได้เกี่ยวข้าว ท่วมแล้วก็บก แล้วก็แห้ง แล้วก็แล้วเลย แล้วก็แล้ง ปีกายนี้ ปีกายนี้แล้ง ปีกายนี้ ปีนี้ก็แล้งช่วงนั่นแหละ ช่วงข้าวมาน ช่วงหยัง หัวปี ล่วงแต่แล้งแต่หัวปีพุ้นแหละ นี่แม่นบ่อนเก็บข้าว บ่อนเก็บข้าว โอ้ย ยังเปียกอยู่นี่กะ มันยังเปียกอยู่ บางอันกะออกงอกแล้ว บางอันกะ นี่คือสภาพเทิงเถียง เถียงนา พากันฮุบเบิดมื้อมื้อนี้กะ จนสิบ่มีบ่อนไว้ข้าว <laughs> บ่อนไว้ข้าวก็บ่มีละ จ่งไว้บ่อนนอน นี่บ่อนนอน โอ้ ยังมืดอยู่ทางพู้น
เอาเลย คันมันตกขนาดนี้ก็ท่วมเบิดนี่
คันตกกะบ่จักแนวเฮ็ด เกียมหาคนนั่นแหละ คันบ่ทันเลยกะ วานคนนั่นแหละมาขนขึ้นเถียง ขนได้ส่ำคนนั่นแหละ
ดีกว่ามันท่วมขึ้นหลายเนาะ
ฝนยังรินอยู่ตอนนี้
วานบ่ได้ดอก
หากะสิคาดเม็ด
นอกจากว่ามันนี่จ้างก่อน
ยังเก็บขึ้นมาบ่เบิดพู้น อยู่พู้น
ยังบ่
เห็นบ่ อยู่ในตอ กล้องก็สิสั่นนั่นล่ะ ว่าใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย
แม่เพิ่นคือเพลงตะกี้ก็แล้วเด้เนาะ เฮ้ย เนาะ
นี่ละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนาอีกเจ้าหนึ่ง เพิ่นเก็บข้าว เพิ่นเก็บแนวใด โอ้ นาเจ้านะพู้น จั่งใดกะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ บ่ได้อัพคลิปลงดนก็ย้อนว่าคาเฮ็ดนำข้าวนำน้ำนี่แหละ ตั้งแต่มาแล้วก็พากันเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เกี่ยวแล้วก็ขน เกี่ยวแล้วก็ขน มันปะบ่ได้คือแต่ละปี เพราะว่ามันฝนตก ພຸ້ນ ບ່ອນນະພຸ້ນ ບ່ອນເກັບເຂົ້າ ດຽວພາໄປເບິ່ງບ່ອນໃກ້ພຸ້ນແຫຼະ. ນ້ຳຫ້ວຍນີ້ຄາດວ່າມື້ແລງນີ້ໜ້າຈະຂຶ້ນຖ້ວມແຖວເດີ່ນແຖວນີ້ເນາະ ໜ້າຈະຖ້ວມຢູ່ພຸ້ນນະ. ຍັງມາຢູ່ບໍ່ຖອຍ ມາເລື້ອຍໆ ບໍ່ມີຄຳວ່າຢຸດ. ຝົນກໍມືດມາເລື້ອຍໆ. ດຽວໄປເບິ່ງນາເຈົ້ານີ້ ເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດ. ຜົນກະທົບເບິດທຸກຄົນທີ່ເຮັດນາປີນີ້ ບໍ່ມີໃຜວ່າຊິບໍ່ອັນນັ້ນ ກ່ຽວເຂົ້າໜີຝົນ ເປັນທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ. ໜັກໆກໍຄືແຖວພາກກາງນີ້ແຫຼະ ຕັ້ງແຕ່ຄຳມ່ວນລົງມາ. ມື້ນີ້ກໍເห็ນຂ່າວຢູ່ບໍລິຄຳໄຊ ຖ້ວມໜັກ. ນີ້ບ່ອນເພິ່ນມ້ຽນເຂົ້າ ປີນີ້ເພິ່ນເຮັດແນວນີ້ ຕາກຄືຕາກເຄື່ອງຕາກຫຍັງນີ້ແຫຼະ. <laughs> ຄັນບໍ່ເຮັດແນວນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ ເພາະວ່ານ້ຳໄຮ່ນາມັນຂັງເຕັມໄຮ່ນາ. ຕ້ອງເຮັດຮາວໄວ້ຕາກ ຄືຕາກເຄື່ອງຕາກຫຍັງ <laughs> ເນາະ. ໂຫດຫຼາຍ ປີນີ້ໂຫດຫຼາຍ ໜັກກວ່າທຸກປີ. ໜັກຂະໜາດ. ນີ້ກໍໃສ່ໄມ້ໃສ່ຫຍັງເຮັດຮາວ ຄັນບໍ່ເຮັດນີ້ກໍບໍ່ແຫ້ງ ຕົກມາຕະຫຼອດ. ນີ້ຄືສະພາບຂອງຊາວນາທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບ. ຫຼາຍຄົນກໍຍັງບໍ່ທັນກ່ຽວ ບາງຄົນກໍກ່ຽວແລ້ວ ແລ້ວກໍກູ້ບໍ່ທັນ. ນີ້ ຄືນີ້ກໍກູ້ນຳບໍ່ທັນ ກໍປະຕາມຄັນນາໄປ. ນີ້ວາງເປັນແຖວເລີຍ. ໂອ້ ມືດຝົນ ມືດອ້ອມທິດອ້ອມທາງ.
บ่ฮู้ว่าสิเบิดพายุมื้อใด มีแต่มาเรื่อยๆ ก่อโตขึ้นมาตลอด <sighs> โอเค เดี๋ยวสิปิดคลิปก่อนเนาะ กะขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วกะขอบใจทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า กะเหตุผลที่บ่ได้อัพคลิปลงกะคือที่เว้าไปแหละเนาะ มันกะบ่มีเวลา คาเฮ็ดนำข้าว เก็บข้าว เก็บข้าวหนีน้ำ คันบ่เฮ็ดจั่งซี้กะเอานำบ่ทัน บ่ได้กินข้าว อันนี้ก็สิออกงอกแล้ว บ่แม่นออกงอกแล้วบ่จัก เบิ่งข้าว ข้าวปีนี้คือสิบ่งามดอก คือสิดำ คือสิหยังไปประมาณนั้น เม็ดข้าวเวลาสี เพราะว่าข้าวมันเปียก มันบ่แห้ง โอเคเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย